เอาแล้วครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมใน ananmoney ขอให้ทุกคนเป็นกันนับนันนะครับผม สำหรับใครที่จะเข้า Luna Terra นะครับผม บอกตรงนี้เลยนะครับว่าอย่าเพิ่งเข้านะ ไม่ควรจะเข้าอย่างรุนแรงนะครับผมณปัจจุบันนี้หลังจากที่ไปฟังหลายๆส่วนมานะครับผมสรุปง่ายๆนะTerra นะครับผมมันเป็นเหรียญหนึ่งนะที่ผูกโยงกับ UST นะครับผมของ Stablecoin นะครับผมของ Luna ที่สร้างขึ้นมาของ Do Kwon นะ คุณไม่ต้องเข้าใจมันเยอะหรอกครับผมแต่เข้าใจอย่างหนึ่งก็คือว่าตอนนี้เนี่ย Do Kwon น่าจะทิ้ง Luna แน่ๆนะครับผมเพราะว่าเขาต้องการตรึง Stablecoin ของเขาไว้นะครับผมแล้วก็ แน่นอนที่สุดว่าโอกาสกลับไปถึง119ดอลลาร์เนี่ยเป็น เรื่องยากนะครับผมเพราะว่าลดลงถึง 91% นะครับผมลดขนาดนี้เนี่ยเรียกว่าผีไม่เผาเงาไม่เหยียบกันเลยนะครับผมลงนรกขุมที่สุดท้ายแล้วนะครับผมถ้าเราดูเส้นกราฟดีนะครับเราจะทราบว่านะครับผมทุกอย่างมันเป็นเส้นขาลงหมดเลยนะครับผมแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้เราเห็นว่าความปลอดภัยของตัวเส้นนั้นทำให้เรากลับมาได้นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ 0.6 นะครับไม่ซื้อนะ คิดว่าไม่ควรซื้อดีกว่าครับผมเพราะว่ายังไงก็ตามนะครับผมยังไง ผมเชื่อนะว่าก็จะมีบางคนนะครับผมที่คิดแตกต่างกันไปนะครับผมว่าเข้าตอนนี้แม่งเนี่ยแหละโอกาสกำไรสูงนะโอกาสกลับไปถึง119นะครับผมถ้าคุณซื้อไปตอนที่ 0.6 นะครับผม Luna 833นะครับผมมันจะมีโอกาสขึ้นไปถึง100นะครับผมเป็นไปได้ไหมผมขอตอบเลยนะครับผมเป็นไปไม่ได้นะครับผม เหรียญที่จะกลับไปในจุดนั้นได้เนี่ยมีแค่2เหรียญณปัจจุบันนี้ในโลกนี้นะครับผมมีแต่ BTC กับ Ethereum นะครับผม Luna Big Hand นะครับผมที่อยู่ในเกาหลีนะมีคนลงทุนเยอะมากนะครับผมถ้าพูดถึงเอาง่ายๆกลุ่มแชโบนะครับผมของเกาหลีก็มีการลงทุนใน Luna เยอะพอสมควรนะ ในครั้งนี้เนี่ยคุณคิดว่าเหตุเกิดจากอะไรบ้างครับผมบอกสาเหตุให้คุณฟังคร่าวๆนะ การเกิดของเนีย ของฝั่ง ซิลิคอนวัลเลย์ การเกิดของจัสตินซันของตัว ทรอน คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับผมเครือข่ายของจัสตินซันอ่ะมันไม่ใช่เครือข่ายของ มลรัฐนะครับผมหรือประเทศเล็กๆนะมันอยู่ในเครือข่ายของประเทศจีนนะครับ แล้วก็การโจมตีแบบระบบเดียวกับจอร์จโซลอสเลยนะครับผมถ้าเราไปดูจริงๆในเบื้องลึกเบื้องหลังนะคือโจมตีค่าเงินชัดๆเลยนะครับผม ทำให้เราเห็นนะครับผมว่าการที่เป็น decentralized เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ decentralized อย่างแท้จริงนะครับผมแล้วก็ Luna ก็คง อาจจะไม่ได้กลับมาถึงระดับเดิมได้นะง่ายๆนะก็ต้องบอกก่อนว่าใครที่เข้าไปซื้อตอนนี้นะครับผมแล้วก็ มีอัตราส่วนในการเติบโตนะครับผมบางอย่างเนี่ยที่คุณคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะมีโอกาสกลับไปได้นะผมขอบอกเลยนะครับผมว่าเป็นไปไม่ได้นะครับผมในระยะเวลาสั้นนะคือคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมีโอกาสนะมีโอกาส แต่โอกาสนั้นก็อาจจะมาไม่ถึงคุณแล้วนะครับผมก็บอกไว้ก่อนเลยนะ ยังไงก็ตามนะครับผมถ้าคุณอยากจะเข้าซื้อนะครับผมในช่วงเวลาไหนก็ตามนะคุณตั้งสติให้ดีในก่อนเข้าซื้อนะครับผมมันอาจจะ rebound กลับไปได้นะครับผมถึง10เหรียญนะแต่ ไม่ใช่เรื่องที่ปลอดภัยขนาดนั้นนะ เพราะว่าถ้าเรามองถึงรูปแบบการเทขายนะครับผมเราจะเห็นการเทขายที่ค่อนข้างมีอัตราสูงพอสมควรนะครับผมแล้วอัตราสูงที่ว่าเนี่ยมันเป็นอัตราที่ต้องการหนีตายจากตลาดนะครับผมยังไงก็ตามนะครับผมก็ฝากไว้นะครับผม Cryptocurrency นะ อย่า panic กับมันนะครับผมแล้วก็เวลาซื้อนะพยายามติดตามข่าวกันนิดนึงนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ